สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปกางเต็นท์ที่สวนผึ้งเนาะชื่ออะไรนะ
ชื่อลานกางเต็นท์ว่าภูอิงธารค่ะ
อ๋อลานกางเต็นท์ภูอิงธารเนาะถ้าไงก็เดี๋ยวทุกคนไปติดตามรับชมได้เลยนะ
เกิดได้เลยครับ
<laughs> ตอนนี้เราก็ถึงนี่แล้วนะครับ อีก เจ็ดสิบหก กิโลก็จะถึงสวนผึ้งแล้ว เราไปลุยกันเลย อ่าตอนนี้นะครับก็มาแวะซื้อของที่อะไรนะ
ที่
ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ในภูอิงธารเนาะ อืมซื้อของใช้จำเป็น ก่อนเข้าไปมีอะไรบ้างนะที่เราจะซื้อ
ถ้วยตะเกียบ
ถ้วย กระเทียมมาม่า แล้วก็พวกเนื้อสัตว์ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเราเอาเตาปิกนิกมาเอง น้ำเปล่าเอาไปพอไหม อืม จะเอาน้ำเปล่าไปเพิ่มไหม หรือว่าพอแล้ว งั้นก็ไม่เอา เดี๋ยวพอใกล้ถึงภูอิงธารแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันอีกทีนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อหมูนะครับที่เอาไปที่แคมป์ด้วยนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ใช่ไหม ตอนนี้ก็แวะซื้อของแล้ว อ่าเดี๋ยวเตรียมตัวไปเจอกันที่ภูอิงธารเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถึงจุดแคมป์แล้วก็เดี๋ยวจะ บอกอีกทีนึง เอาไว้เจอกันนะครับ ที่ภูอิงธารชู่ อันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ไร่ภูอิงธารเนาะ ทางนี้ทางลงเนาะ เดี๋ยวเราลงเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปรอดูเลยแล้วกันว่าข้างในนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง โอเค ว้ายเจอหมาก็ตกใจหมด
เออทำไงเนี่ย ต้องจอดตรงไหน
เออเฮ้ย หนีหวานเจี๊ยบเลย
โอ้ยสวยมาก
คนไม่มีด้วย เฮ้ยเธอเธอดูดูน้องหมา
อืม
เอ่อ
เออต้อนรับก่อนเลย
ระวังระวัง เปิดเพลงฟังแค่เต็นท์เราพอนี่ต้องอย่างนี้ นี่เราบดอเนี่ย แมวแมวลูกแมวแมวแมว นี่ก็ถึงแล้วนะครับภูอิงธาร จิ๊กลู นี่บรรยากาศเดี๋ยวเราก็จะ เอาของนะครับลงรถเข็นเนาะถ้าไงเดี๋ยวไปดูนะครับตอนที่ว่าเอาของลงแล้วก็ตอนกลางแล้วกัน อันนี้เราก็ไม่ได้เอารถเครื่องมานะครับเราเอารถยนต์มา <laughs> มันใหญ่เกิน มันเยอะเกิน ที่จะเป็นรถเครื่อง เฮ้ยไปงูง่ายกว่าปะเอามีทางลงไหม โอเคไปงูดีกว่า ว่าใหม่ อุ้ย เฮ้ย เรามาในแนวแบบ adventure ครับอย่าไปซีเรียส ฮึด ฮึด อุ้ย ขอนี่นะครับกฎของทางพื้นที่เนาะ อุ้ยเก็บ เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นยึดที่ไปแล้ว กลัวอย่างเดียวกลัวกระโดดใส่ตอนนี้ไม่ได้กลัวอะไรเลยเอาแล้ว อืมได้ไม่เอาข้างบนนู้นเหรอ
ไม่เอาจะติดน้ำ
อ๋อได้ อุ้ยดูดิมีผีทรงผีเสื้อด้วยโอเคเลย นะครับ เออบรรยากาศดีมากเลยอะนะครับใครอันนี้มาช่วงที่ว่าไม่ใช่วันหยุดเนาะ เลือกมาวันที่มันเป็นวันธรรมดาเพราะว่า เราต้องการความ ไพรเวท แล้วก็ความสงบนิดนึง นี่ก็จะเป็นพื้นที่นะครับของภูอิงธาร เห็นไหม บรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็เงียบสงบ นี่มีพื้นที่เล่นน้ำลูกเล็กเด็กแดงมาได้เลยนะครับเออน้ำใสอะสะอาด นี่ เจ้าถิ่นนะมีไกด์นำทางด้วยนะครับที่นี่ น้องน่ารักมาก บรรยากาศดี อันนี้ก็กำลังเลือก พื้นที่ที่ว่าจะกางเต็นท์เนาะ เอาพื้นที่ที่มันโอเคที่สุดเพราะเดี๋ยวเราจะทำการบินโดรนด้วยนะครับ อันนี้การบินโดรนได้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถบินได้เนาะเฉพาะพื้นที่ที่ เขาอนุญาตให้บินนะครับ แต่ตามหลักแล้วถ้าเป็นเขตชายแดนหรือว่าที่ กระทบกระทั่งกันอยู่เนี่ยยังบินไม่ได้เนาะ อันนี้เราขออนุญาตอะไรนะถึงบินโดรนได้ ฮะ
อืมเขาเรียกว่าอะไร ขออนุญาตกสชแล้ว
อ๋อ น่าจะเป็น ไอตัวเต็นท์ไงคำเต็นท์เขา
ยังไม่ใช่นะ
บรรยากาศรอบๆนะครับ น้ำก็โอเคใสน่าเล่น สองกล่องนะ อันนี้ก็ ตั้งเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ โอเค
นี่
อันนี้ทางสถานที่เขาให้เอารถมาจอดข้างล่างได้เนาะ ข้างๆเต็นท์เลย ถือว่าดีนะ อืม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หลังจากตั้งเต็นท์เสร็จนะครับ ก็เหนื่อยนะก็ชาบู นี่ แก๊สกระป๋อง จุดแก๊สได้นะครับ ก่อไฟได้เนาะในพื้นที่ ใครสาย Camping นี่ก็ต้องจัดชุดนี่นะ ตีน้อยใช่ไหม
อืมเจ็ดสิบเก้าบาท
ใช่ เจ็ดสิบเก้าบาทคือถูกมาก เป็นชุดตีน้อย
มันมีแต่ชุดผัก
เป็นอะไร เป็นผักใช่ไหม
ชุดผักใช่
เป็นชุดผักทั้งหมดเลย บรรยากาศเนี้ยริมน้ำ
นี่นะคะ
มาถ้วยร้อน บวกกับ ชาบูนะ หวานเจี๊ยบ
อืม
อ่า ตอนนี้ก็ มาเล่นน้ำนะครับ ตอนเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเนาะ ไม่มีแดดแล้วนะ ร่มมาก แล้วก็ น้ำตรงนี้ก็ใส น่าเล่นดี นะครับ ไม่มีปลิงด้วย เออ
อืม
คลิป
เธอดูดิปลาโคตรใหญ่
อันนี้ก็มี เอ่อ
มดตรงนี้โคตรลึกเลย
คนอื่นนะครับก็มากางเต็นท์เหมือนกัน อันนี้เรามีเพื่อนแล้ว เราไม่ได้เหมาร้าน <laughs> ใจที่ว่าเหมาร้าน โอเค ถือว่า บรรยากาศโดยรอบถือว่าโอเคเลยครับ แล้วก็ วิวสวยนะ
ถ่ายรูปไปหน่อยดิ
น้ำก็ใสน่าเล่นดี เห็นไหม อืม
เนี่ยปลาเนี่ย แสดงว่าน้ำสะอาด
<laughs>
ว้าว
โอเคประมาณนี้
เธอดู สวัสดีนะคะ เรามาถ่าย ยูทูบ
อ้าวสวัสดี
สวัสดี
<laughs> อันนี้ก็พอหลังจากตั้งแคมป์เสร็จแล้วแล้วก็ เอ่อ ตั้งแคมป์เสร็จแล้วก็จะมาบินโดรนนะครับ เพื่อที่จะเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบๆเนาะว่าเป็นแบบไหนบ้าง
น้ำใสมาก ดูดิ
<laughs> ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาเล่นน้ำของผมแล้วนะ เอาไว้เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนกลางคืนแล้วกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะครับ บรรยากาศหลังจากที่เล่นน้ำเสร็จเนาะ ได้โชคดีมากๆนะครับ ที่ฝนตกด้วยแล้วก็ บรรยากาศมันให้อ่ะ <laughs> ดูดิ แล้วก็ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นนะ ต้องมารอลุ้นอีกทีว่าจะขึ้นมาถึงเต็นท์หรือเปล่า ต้องต้องต้องลุ้นต้องลุ้นนะครับ น้ำใสมาก น่าเล่นมาก ไม่มีปลิงเลยนะครับ แล้วก็ เห็นเจ้าของที่เขาบอกว่าตอนคืนเนี่ยหนาว นะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ว่าหนาวจริงไหม แล้วก็ จะพูดถึงเรื่องอ่าสภาพโดยรอบนะครับของสถานที่เนาะ ก็คือสถานที่เนี่ยก็คือโอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เล่นน้ำนะครับ หรือว่าจะเป็นพื้นที่กางเต็นท์นะครับ รวมไปถึงห้องน้ำด้วยกันนะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดของสถานที่ท่องเที่ยวก็คือห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำที่นี่ก็คือโอเคมากนะครับ แล้วก็ที่นี่เขายังมีนะครับ เป็นร้านนะฮะ ร้านขายของเนาะ อาหารตามสั่งลาบส้มตำอะไรพวกนี้มีหมดเลย รวมไปถึงเป็นพวกน้ำปั่นใช่ไหม น้ำปั่นน้ำอะไรพวกนี้ครับ มีหมดนะครับ อยู่ที่เราจะสั่ง อันนี้ ยินดีนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะกับการที่ว่ามานี่เต็นท์อาจจะไม่ค่อยสวยอะไรเพราะว่า เอาผ้าขนหนูตาก อันนี้อยากจะให้ดูภายในเต็นท์นะว่าเรามี item อะไรบ้างในการ นอน ตอนนี้ มีที่นอนเป่าลมเนาะ แล้วก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่า เรารถเครื่องมาไม่ได้รถยนต์มามันก็ต้องประมาณนี้แหละ แล้วก็แนะนำอันนี้อีกตัวหนึ่งอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ เออใช่ ไอตัวนี้ก็คือตัวเป็นตัวกันยุงด้วยนะครับ มีที่ไล่ยุงในตัวแล้วก็ มีไฟในตัวแล้วก็สามารถเป็น power bank ได้ด้วย ไฟเนี่ยมีความสว่าง สี่ร้อย ลูเมนด้วยด้วยกันนะครับ ใครที่เป็นสาย Camping หรือสายออกแคมป์แบบ ชอบอะไรพกพานะ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ เปิดได้ทั้งคืนจริงๆ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ลองมาแล้ว ตอนนี้ก็เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เหลือไว้แค่เก้าอี้กับโต๊ะนั่งเนาะ เตรียมตัวกลับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วนะครับเรียบร้อย อากาศรอบๆถือว่าเมื่อคืนนี้หนาวมาก สนุก แต่ตอนนี้ก็เตรียมตัวไป สั่ง น้ำนะครับของภูอิงธารเนาะก็ ไปหาอะไรกินนะครับว่ามีอะไรบ้าง ไป นี่ไปไหนครับเนี่ยคุณ นี่จะไปไหนกันเนี่ย เตรียมตัวจะกลับแล้วเนาะ นึกว่าเหมาร้านนะวันเนี้ย <laughs> ดีนะมีคนอื่นมานะครับ มาพอดี ถือว่าบรรยากาศเอาเรื่องนะครับได้เรื่องอยู่ รอบๆนะ บรรยากาศรอบๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ได้เอาไปให้ดิไหนเรียกถ้าเป็นช่วง วันธรรมดาเนาะจะรับ walk in นะครับแต่ถ้าเป็นวันหยุดธรรมดาถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยเราจะต้องจองเนาะอันนี้ขอแก้นิดนึง นะครับที่บอกว่าสามารถ walk in เข้ามาได้เลยเดี๋ยวจะต้องเป็นเฉพาะวันธรรมดาเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นวันหยุด ทั่วไปนะครับจะต้องจองนะครับ ใครที่จะมาก็ มาได้เลยนะกับภูอิงธาร อืม รอบๆถือว่าบรรยากาศดี มันก็แมลงตามธรรมชาตินะครับไม่มากไม่น้อย น้ำใสสะอาดห้องน้ำสะอาด มีอาหารตามสั่ง มีอะไรครบครันเลยนะครับ อืมร้านค้า นี่เป็นกฎข้อห้ามนะครับของทางสถานที่พัก ถ้าใครเอารถใหญ่มาพวกรถเก๋งเนี่ยแนะนำ เอ่อไม่ต้องขี่ลงมานะครับเพราะว่าจะขึ้นยากนิดนึงถ้าเป็นยิ่งเป็นช่วงหน้าฝนมันจะขึ้นยาก ให้จอดไว้ด้านบนดีกว่าแล้วเอาของออกมา
โอเค ตัวนี้สวย เดี๋ยวไป กินไหม เออกินไหมเนี่ยเหมือนแม็กมากเลยเหมือนหมาเขาตัวเก่าที่ตายไป นอนเลย อายุเยอะแล้วหมา ไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกัน มันมองหน้าเราจะกัดกันด้วย นี่ อ๋อระวังระวังระวังไม่เอาไม่เอา
นั่งแล้วอ่ะ
เอานี้มา ไม่ทำไมมีอากาศ แล้วอะไรนะ นี่ตาไม่ตาเสียข้างนี้ใช่ไหม เป็นเบาหวานเหรอ หมามีอะไรมารยาท หมามีมารยาท
เอออันนี้น่าจะเป็นจุด อันนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับ ใครที่สาย touring ก็มาได้เลย นี่นี่จะเป็นร้านค้านะครับ สั่งได้ทุกอย่าง ทุกอย่างที่มีนะ จะประมาณนี้ รวมไปถึง
ทุกคนครับคลิปนี้ผมลืมเปิดไมค์ถ้ายังไงผมขอพากไปแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็พูดถึงบรรยากาศโดยรวมนะครับหลังจากที่ได้นอนพักไปแล้วหนึ่งคืนช่วงกลางคืนก็มีอากาศเย็นดีฝนก็ตกด้วยใครที่อยากสัมผัสธรรมชาตินะครับผมแนะนำที่นี่เลยธรรมชาติสุดๆเมื่อคืนผมได้ยินเสียงนกเสียงลำธารเสียงแมลงธรรมชาติของแท้เลยครับในคลิปนี้ก็คือช่วงเช้านะครับอันนี้คือเก็บเต็นท์เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วเตรียมจะกลับบ้านแล้วนะครับแต่ก่อนจะกลับบ้านขอเติมพลังก่อนนะครับที่ร้านเขาก็จะมีร้านอาหารตามสั่งและก็มีร้านเครื่องดื่มทั้งแบบร้อนและแบบเย็นเช้านี้ผมสั่งโกโก้ร้อนมากินนะครับนั่งกินที่ริมธารบรรยากาศดีมากเลยครับ เอาเป็นว่าโดยรวมผมให้ที่นี่ สิบเต็มสิบ เลยครับ บรรยากาศดี ห้องน้ำสะอาด เจ้าของ friendly น้องหมาน่ารัก และที่สำคัญน้ำใสมากครับ หลังจากคลิปนี้จบผมเองก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
กลับแล้ว <laughs> ครับผม
นะคะ
โอ้โห
โอ้ยเสียงแล้ว
เนี่ย